Parlez-vous français? เหนื่อยกับ พวกสวจริงๆ ยิ่งคนเนี้ย นักข่าวถามคำถาม เพื่อให้สังคมได้รู้นะ ว่าสถานการณ์การเมืองของประเทศไทยเป็นยังไง แต่วิธีตอบคืออะไร ท่านตอบเป็นภาษาฝรั่งเศส ผมไม่เถียงนะ คุณอยาก พูดภาษาฝรั่งเศสเป็น คุณอยาก show off ว่าคุณ ฉลาดที่พูดภาษา ฝรั่งเศสได้ ดี แต่มีคำถามคำถามเดียว พูดภาษาคนธรรมดาเป็นไหม หรือพูดภาษาที่จะช่วยให้ประชาชนหรือประเทศชาติเนี่ยดีขึ้นได้ไหม แทนที่จะมานั่ง เป็นตลกคาเฟ่ครับ ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านะครับ เห็นข่าวเรื่องหมื่นบาท หรือเรื่องที่จะไม่แจกหมื่นบาทแล้ว หรือถัด ถอยไปก่อน ดีใจมากถูกต้อง ไม่ควรแจกตั้งแต่แรกแล้ว แต่ก็ยังดีว่าคิดออกไม่เอาเงินอีก เป็นหมื่นหมื่นล้าน ออกไปแจกแล้วก็ ละลายน้ำไป สำหรับคนที่ติหรือว่าหรือด่าผมว่า ก็เขาอยากแจกเขาแจกไปสิ ผมพูดมาตั้งแต่แรกครับ แจกเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่เหมาะสมที่สุด จ้างหรือสร้างเหมาะสมที่สุด แล้วผมก็ยิ่งดีใจที่อ่านที่คุณพิชัยรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ได้ออกมาพูดเมื่อเช้าใน ผ่านสื่อ ว่าเขาจะพิจารณาใหม่ว่าเอาเงินเนี่ยที่ จัดเอาไว้เพื่อแจกเนี่ย น่าจะเอาไปสร้าง infrastructure ถนนหนทางซ่อมแซมสะพาน นะครับแล้วก็ไปลงทุน ในสิ่งที่ให้พัฒนาประเทศชาติเรื่องท่องเที่ยว ถูกต้องเลยกลับไปดูคลิปผมนะ ตั้งแต่เขามีไอ้นโยบายแจกเนี่ยว่าผมพูดอย่างนี้ไหม พูดมาตลอด นะ จ้างแต่สร้างดีกว่าแจก ก็ดีใจที่เขาคิดออกกันตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรมันช้าไปหรอก นะครับอะไรที่มันดีแล้วก็สนับสนุนอะไรที่มันไม่เหมาะสมเราก็ติ ถ้าเขาคิดกันได้จริง ว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยควรจะไปสร้างควรจะไปจ้าง นะแทนที่จะแจกเนี่ย ก็สนับสนุนเขา นะครับอย่าไปมองอะไรว่า เขาไม่ทำตามความสัญญาเขาไม่อย่างนี้เลย ไม่ควรจะสัญญานี้มาตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าจำได้นะครับผมพูดตลอด จ้างเพื่อสร้าง ดีกว่าแจกก็ดีใจที่ รัฐบาลเขาได้ฟังมั่งกับสิ่งที่ผมแล้วก็ประชาชนหลายคนพูด มาตั้งแต่แรก โอเคครับ ชัดเจนกันได้ยังครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ชัดเจนนะ หรือยังมองกันไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะให้ยืมแว่นตาผมครับ เมื่อไหร่คนไทยจะตาสว่างสักที ว่านักการเมืองส่วนมากเนี่ยต้องพูดว่าส่วนมากเลยนะ เห็นแก่ตัวเอง ไม่ได้เห็นกับประชาชนที่ไปสัญญา ไม่ได้เห็นกับพรรค ไม่ได้เห็นกับอุดมคติ เห็นแก่ตัวเอง เห็นแก่ตำแหน่ง เห็นแก่เงิน ยังไม่ใช่เลยเหรอครับ ที่ช่วงนี้มีการย้ายพรรคกัน นะครับคนนี้ก็วิ่งไป พรรคอันนี้คนนู้นก็วิ่งไปพรรคอันนี้ เขาวิ่งไปเพื่อผลประโยชน์ของพวกคุณเหรอ เขาวิ่งไปเพื่อผลประโยชน์ของคนที่เขาสัญญาเหรอ ว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดสำหรับประชาชนเหรอ ไม่ใช่ครับ เขาวิ่งไปด้วยความเห็นแก่ตัว เงิน อำนาจ ตำแหน่งหน้าตา การเมืองเก่าๆในประเทศไทยเนี่ย ไม่เปลี่ยนสักที แล้วพรรคที่รับพวกเขาเนี่ยก็จำไว้เลยนะครับ คุณรับขยะนะ ที่ ประชาชนก็ไม่เอาอยู่ดี เตือน ไข้หวัดใหญ่ โควิด ไม่สบาย สุขภาพร่างกาย ช่วงนี้นะครับคนไม่สบายกันเยอะมาก ผมก็เป็นคนนั้นคนหนึ่ง เช้านี้ตื่นมาเนี่ยพูดจริงเพิ่งฟื้นนะ กลับมาราวๆ 75% ละ แต่ก่อนเนี้ย10 กว่าวันเนี่ยนะตัวร้อน ไอ นะอย่างงู้นอย่างนี้ ตอนที่ผมไม่สบายปุ๊บผมก็ไปตรวจโควิดดูนะก็โชคดีว่าไม่เป็นก็เป็นไข้หวัดใหญ่ คราวนี้ตอนนี้จะแบ่งเนี่ยระหว่างโควิดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยคนคงแบ่งกันยากแล้วล่ะเพราะไม่เหมือนเมื่อก่อน เป็นปุ๊บเราก็จะไปตรวจโควิดเลย งั้นตอนนี้ไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยเดินอยู่ในประเทศไทยเนี่ยกันมากเท่าไหร่ ด้วยเหตุผลว่าคนอาจจะไม่อยากตรวจแล้วเป็นห่วงว่าถ้าเป็นขึ้นมาต้องกลับไปเหมือนเดิมไหม จริงๆแล้วผมแนะนำนะตรวจไปเถอะนะครับ รู้ดีกว่าไม่รู้จะได้รักษาถูก แล้วถ้าคุณเป็นไข้หวัดใหญ่นะอย่างผมเป็นเนี่ยก็พยายามพักผ่อนนะครับ กินยานะจริงๆแล้วผมไม่ได้กินอะไรมากนะกินไอบิวโปรเฟนกับพารา รักษาได้แต่ก็คืออย่าประมาท นะครับเพราะว่าการตรวจสอบเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นห่วงกัน แต่โควิดมันไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ แต่เมื่อมันติดแล้วก็อย่าพยายามติดคนอื่น
ปาด
วันนี้นะครับผมได้
ทำให้เป็นเหมือนเรนโบว์นะ no ปาดอย่างนี้นะ
เกียรติอย่างสูงนะ มากินร้านอาหารในพิพิธภัณฑ์ดิจิทัล ร้านชื่อว่า Artlicious นะครับเจ้าของนั่งอยู่นี่ครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
กินจน ลุกไม่ขึ้นแล้ว นะแต่ที่อยากทำคลิปก็เพราะว่าอยากให้เห็น จานนี้นี่คือ dessert จานแรกนะท่านหมอกช่วยอธิบายหน่อยไหมครับทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก็จริงๆผมอยากให้แขกที่มาทานร้านเราได้ทดสอบความสามารถในทางศิลปะว่า
เพราะ Artlicious
เพราะมันเป็น art บวก delicious พอสมาร์ทแล้วก็อันนี้ถึงต้องแสดงความสามารถในทาง
แสดงความสามารถยังไงผมต้องทำอะไร
ศิลปะ ก็คือมันชื่อเมนูคือ
เอาอันนี้คืออะไรก่อนนี่คืออะไรก่อน
อันนี้คือขนมปังครับ
โอเคผมต้องทำอะไร
เพราะฉะนั้นเราต้องปาดสังขยาเนี่ยให้เป็นเนี่ยอันนี้ก็ good
อ๋อให้ปาดเข้าใจละไอ้ชิบหายแล้ว <coughs> ยังไม่ได้ทำเลยชิบหายแล้ว
เฮ้ยแกตัวนู้นได้
ให้เป็นปุ้ยละให้เป็นปุ้ยละ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเนี่ย
ปุ้ยทำ
อ๋อนี่ไม่ใช่
ให้ปุ้ยทำต่อครับ
นี่ไม่เรนโบว์เหรอ
ไม่เรนโบว์แล้วครับ
เวรกรรม
นี่พี่ทอมครับ
แล้วก็ไปกินตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ มันคือขนมปังสังขยานั่นแหละครับ
อ๋อต้องปาดอย่างนั้นขอโทษทีนะครับผมไม่ artistic แล้วก็โง่
ครับปุ้ยชิม
อันนี้ไง
ก็อันนี้ออกมาสวยเลย
ว้าว
โอ้นี่นี่
อร่อยมาก
ได้
จานนี้นะครับจะเรียกว่า Artlicious หรือ LGBTQ ก็ได้
ได้
นะนี่คือ LGBTQ dessert นะดูดิแต่ละคนนะดูดิใครดีที่สุด
ดูบรรยากาศ
แต่ว่าเขาข้างล่างเป็นเรือเพราะว่าเขาให้เห็นเรนโบว์
ครับ
มีด้วยป่ะเวลาล่องเรือไปแล้วเป็นทะเลแล้วเห็น
ครับ
คือร้านนี้นะครับจะมีจออย่างเงี้ยนะให้เห็นนะ
วิวข้างบน
รอคุณเอกนะว่าจะทำแบบไหน
กินไปก็
นี่ดูศิลปะ
entertain ไป
รอคุณเอกเลยว่าจะทำแบบ
ร้านนี้อยู่ที่ไหนครับคุณบอก
อยู่สุขุมวิท71ครับ
สุขุมวิท71นะถ้าใครอยากมากินที่ตกใจมากที่สุดเนี่ย8คอร์สนะ ถูกเกินไป ผมบอกเจ้าของเลยถูกเกินไปบอกถ้าทอมคิดอย่างนั้นมึงก็จ่ายแพงขึ้นก็ได้
จ่ายผม
นะ
5,000 ผมก็ไม่ว่านะครับ
คุณมาดูเองว่าราคาเท่าไหร่ถูกมากนัดมานะครับสุขุมวิท71ที่ Index Creative Village นะแล้วเนี่ยมันเป็นกินอาหารด้วย ตา ด้วย senses มันไม่ได้กินด้วยปากอย่างเดียวกินด้วย senses นะครับนะตกลงใครสวยสุดเนี่ย มีมี่สวยสุด
เชฟครับเชฟ
ของพี่ห่วยสุด โดนหลอก โดนหลอก โดนหลอกกันเยอะมากนะครับ วันนี้ก็ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะ สั่งผลไม้ เชอรี่ ส้ม แอปเปิ้ลอย่างดีเลยนะ เสียเงินไป 5,000 กว่าบาท แต่สุดท้ายแล้วแหละครับ โดนหลอก เพราะไปสั่งในร้านใน Facebook ดูดีมากนะ ทุกอย่างดูจริงหมด นะครับ พอผมเข้าไปเช็คให้ นะครับ มันก็รู้ขึ้นมาว่าน่าจะเป็นผมอะนะ มันปิดหน้าหนีไปเลย ปิดหน้าหนีไปเลย ผมเลยบอกเพื่อนผมไปจริงๆแล้ว แล้วก็อยากมาฝากกันทุกคนนะ ถ้าคุณไม่อยากโดนหลอก คุณตามผมตรงนี้นะครับ เพราะวันนี้ผมมาเจอกับคุณเอกนะ
สวัสดีครับ
คุณเอกนี่เป็น expert ทางไม่หลอกนะ
<laughs>
เอกอธิบายซิว่าเวลาสั่งของจาก Facebook เนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะทำคืออะไร
ครับ ก็ตอนแรกก็จะเข้าไปดูครับว่าหน้าเพจเขามันเป็นยังไง
อันนี้เป็น example นะ
ครับ ก็อันนี้ผมลองเลื่อนๆมาผมดูก็เลยลองเปิดให้ดูนะครับ ก็อย่างอันนี้เข้ากดเข้าไปดู ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีดูตรงกดไปตรง about เพื่อจะดูเช็ค transparency ว่าเขา
transparency แปลว่าอะไร ความโปร่งใสของไซต์เขา
ความโปร่งใส ของเพจนี้ครับ เราก็จะกดเข้าไปดูครับ มันจะมี history ว่ามันเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรมากี่ครั้งแล้วอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีแจ้งมาหมดเลย แล้วก็หลักๆที่สำคัญที่จะต้องดูก็คือตรงข้างล่างเนี่ยครับ ก็ people who manage ก็คือใครเป็นคน manage เพจนี้อยู่ก็จะมีเนี่ยครับ อันนี้ก็มีความเสี่ยงที่อาจจะ เพราะมีเมียนมาด้วยหนึ่งคน แล้วก็ประเทศไทยหนึ่งคนก็อาจจะต้องลองเช็คดูดีๆหน่อยครับ
เราไม่ได้หมายความว่าไซต์นี้อาจจะโกงนะ แต่วิธีที่คุณจะสบายใจก็คืออย่างที่เอกพูดเนี่ยใช่ไหม
ครับ ก็พยายามดูที่เป็นประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันจะมีเป็นเมียนมาด้วย
เออ
ครับ
โดยที่อย่างที่บอกนะครับ กดยังไงทีนะเอก ถ้าอยากรู้ว่า
ครับ
ปลอมหรือจริง
ก็กดเข้าไปที่หน้าเพจของเขาอะครับ ก็ปกติมันจะอยู่ตรงคำว่าโพสต์ทีเนี้ยครับเราจะกดไปตรงที่คำว่า about อะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นคำว่าเกี่ยวกับ แล้วก็ตรงนี้มันจะว่า page transparency อะครับ เราก็จะกดไปที่ see all ตรงนี้ครับ มันก็จะมี history มาว่าเพจเคยเปลี่ยนชื่อ
แต่ถ้าเขาเปลี่ยนชื่อบริษัทบ่อยๆ ก็น่าจะระมัดระวัง
ระมัดระวังแล้วก็
บวกกับคนที่ manage อยู่ที่พม่าก็ระมัดระวัง
ใช่ครับ
นะครับอย่างที่บอกนะผมเนี่ยเขาเพจที่ทำนะ แต่ก็น่าเป็นห่วงนะครับงั้นถ้าจะซื้อของจากเขาหรือจะซื้อของจากใครก็ได้ทำอย่างที่เอกบอกนะ ไม่อยากให้คนไทยโดนหลอกนะครับ เพราะมีความรู้ขอบคุณมากครับ